วันนี้จะมาอู้เรื่อง ถ้าผมตายไป จะมีไผ่มาบ้านซบกันพ่อง อยู่กับเจ๊แอน เต้นรถอย่างเหรอเต้นรถอย่างเหรอ
เค ที เอส
เค ที เอส
อยู่ด้วยกันตะเมินจำตึ้งได้
แล้วแล้วเปิ้นเปิ้นขายรถอย่างเหรอ
ฮะ
ขายรถอย่างเหรอ
ขายรถดี
<laughs> ขายรถดีแบบตายแล้วตายแล้ว
เราเว้ยรถหกล้อหกล้อรถใหญ่รถเคนรถสไลด์อ่า
อีแตนไม่เหรอ
มีมีเอาหมดอะ
<laughs> เฮฮาปาร์ตี้กันครับวันนี้ครับผมประเด็นหลักก็คือว่าจะมาอู้กันว่า ถ้าผมตายไปเนี่ย จะมีไผ่มาเป็นเจ้าภาพก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับผม
ตีแน่ๆมีคนซื้อซื้อไว้แล้วสิบห้าวัน
<laughs> จองคิวไว้ลงหน้า
มีมีมีเจ้าภาพเจ้าภาพจอง
เจ้าภาพแล้วสิบห้าคืน
จองคิวสิบห้าคืน
ดอกโอ
อ่ะ มี
้
แต่ว่าให้วันดี ทำประกันล่ะ
ยังยังยัง
เออประกันมีแต่เนาะ
อืมยัง
อันถ้าตายไปนี่มันได้แต่เนาะ
ยังยังแต่ไม่ได้เดียวนี่นัก
อันแสดงเขาบ่ตาย
<laughs> ปีสมมุติว่าถ้าผมตายเนี่ย เจ้าภาพจะนักก่อ
เอาไว้สิบห้าวันปอก็ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปเหี่ยวกี่ไปเหี่ยว ปะหลวงบ้านกี่ปะหลวงบ้านแต่ตีแน่ๆนะ อันฟังปุ่น
อืม
อืม มันจะจัดต้อนรับมึงอย่างดีเลย
ไอ้ดอกมาแล้วไอ้ดอก
เออคือแบบมาละ <laughs> แต่ถ้ามึงตายก่อนมึงเป็นผีรุ่นปีนะ
เออ ตายก่อนผีรุ่นปีแน่นอน ผมมันคิดว่าถ้าผมตายนะ เจียงไฮ้ถึงเจียงไฮ้เนี่ยป่อหลวงต้องมาเป็นเจ้าภาพแน่นอน
แต่ตีแน่ๆนะ เดี๋ยวจะไปลงลานเบียร์เฮ้อ แล้วจะเอาโคโยตีไปเต้นให้สามวันเนาะ
เฮ้ยเขาถ่ายอยู่เนาะ
เออมึงร้องตายเหรอ
มาเจียเราลองตายวะเนาะ
เออมึงลองมาแจ้งมึงร้องตายเหรอเออแม่น
กูย่างเขาพอไอ้เนาะ
<laughs> เนี่ยเนาะเนาะเออร้องเหรอ
เออเออเออเนาะ
ใจไม่ได้
กันนะ ไพ่รุ่นนี้ผีบกินไปเหยไทยอยู่กันแฮมเมินอยู่ค่ำกันแฮมเมินอยู่
เออมันมาเอาไม่ขี้ขาดถ้ามึงไปเมืองผีปุ๊บนะ
อ้าว
มึงเจ๊กเหรอ เมืองผีนี่มีวันตีจะสงบสุขอ่ะ
นรกแดดหรือเปล่าน้อง
คือเต้นดึงวัน <laughs> อ่อนแข้งก็ก็เต้นอยู่ฮะเออเปลี่ยนประมาณเนี้ย
จากอัน จากเป็นป่าช้าแดนเป็นนรกแดนแหมอเออน่าคิดเนาะ
อันนี้เอาไว้ไปตั้งหน้าเอาตั้งหน้าเป็นไป
อืมเอาไปทางหน้าเอาทางหน้าเปลี่ยนไป ไปลืมนะสตังค์ใส่เป๋าเตียวตัวซื้อข้ามน้ำข้ามหนอง
บ่เป็นยังเดี๋ยว ประกันทำไว้หรือยัง
ยัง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 
เออสมควรทำนะ
<laughs> รุ่นนี้รุ่นพีมกินผมคิดว่าถ้าผมตายนะเขาต้องเอาศพผมไปเหมือนของพ่อเจ้าภาพแต่ละคืนเนี่ยต้องเป็นป่อหลวงแต่ละหมู่บ้านมาแล้วก็ตีผมเคยไปสร้างประจ้าไว้แล้วก็เห็นยัง ฟังปุ่นอ่ะต้องจัดขบวนต้อนรับอย่างดีเลยเอาเพราะว่า
แม่นมาเอาขบวนจ้างขบวนมามันขี่ไปแล้วก็ ถ้าสักวางเดียวมันให้ส่งคิงปิ๊กมากมั้ง ขนาด
<laughs>
<laughs> ขนาดอยู่นี่ไปยังถามส่งคิงไป
ไปอยู่ไหนเบอร์ไก่ขั้นเนาะ
อืมปกครองกับสูงเมื่อกี้
เออปกครองอ่ะขอใจปกครองอ่ะ
เออปกครองกับหุงตำรวจกับมัก
เออเออเออ
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วท่านผู้ชมแล้วครับ ถ้าผมตายทุกคนจะมาบ้านศพก่อนครับ
กูจะมาเต้น
ก็ถ่าก็ถ่า
เออ
ฝากกันไว้ตัวเองครับผมคลิปนี้ครับ
ลำวงอย่างเดียว